สวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำสงกรานต์นำกันบ่คะ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
สาวร้อยเอ็ดมีที่เที่ยวแนะนำอะไรในวันสงกรานต์ไหมคะ
ปกติก็ไปทำบุญที่วัดผาน้ำย้อยค่ะ
เป็นคนกรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าแบบว่าที่ไหนเด็ดๆสงกรานต์เมืองไทยกรุงเทพ
น่าจะสีลมไหมแบบว่าช่วงนี้แบบว่าถามใครก็ไปสีลมกันหมดเลย
ไปสนามหลวงค่ะเขามีงานใหญ่
เป็นคนกรุงเทพค่ะอยากจะชวนไปเที่ยวภูเก็ตเพราะว่าแบบว่าอากาศร้อนนะคะแล้วได้ไปเล่นทะเลมันก็จะแบบเย็นสดชื่นสำหรับวันสงกรานต์ค่ะ
เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันค่ะ ส่วนอยากคนสงกรานต์ก็อยากชวนมาที่นี่เลยมาสยามเลย
แล้วถ้าสงกรานต์ปีนี้มาจะเจอเราบ้าง
อาจจะเจอกันได้
มีที่เที่ยวกรุงเทพที่แบบว่าอยากแนะนำวันสงกรานต์บ้างไหม
สยาม
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สยามค่ะ
เป็นคนเชียงใหม่ครับ
หนุ่มเชียงใหม่หนุ่มเชียงใหม่มีอะไรแนะนำไหมคะ สถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ว่าแบบสงกรานต์ควรจะไปที่ไหนบ้าง
โซนแถวในเมืองแล้วก็ ที่เมย่าครับ
ถ้าสงกรานต์ก็ไปเรื่อยเลยครับไป อยู่สยามไปสีลม
เป็นคนชิวๆนะคะคนนี้